ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสาม วิญญาณหลอมรวมต้นไม้ทองคำ อารมณ์ของจิตวิญญาณสงบลงอย่างเห็นได้ชัด แต่กล่าวอย่างไม่อ้อมค้อมว่า ดีงั้นเรามาทำพันธสัญญากัน ถังซานยิ้มแล้วพยักหน้า ใช้พลังจิตวาดสัญญาฉบับหนึ่งปรากฏระหว่างทั้งสองอย่างรวดเร็ว จิตวิญญาณกล่าว แม้ว่าพลังจิตของเจ้าจะแข็งแกร่งมากแต่เจ้ากับข้ายังไม่ใช่ระดับเดียวกัน หากทำสัญญากัน ทันทีที่มันพูดมาถึงตรงนี้สัญญาพลังจิตตรงหน้าก็เปล่งแสงสีฟ้าขึ้นมาเล็กน้อย แสงและเงาหายไป สัญญาทั้งหมดราวกับมีชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต สัมผัสวิญญาณ วิญญาณตะลึงงันมองถังซานอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนหน้านี้มันไม่เคยรู้สึกถึงการคงอยู่ของปราณจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์แม้แต่น้อยจากร่างของถังซาน ถ้าข้าอยากกลืนกินเจ้าข้าลงมือกับเจ้าไปนานแล้ว ถังซานทำท่าทางเชื้อเชิญ คราวนี้วิญญาณไม่ลังเลอีกต่อไป สีทองพุ่งออกมาจากใจกลางของก้อนแสงสีเหลืองและประทับลงบนสัญญา ทันใดนั้น แสงสีทองและแสงสีฟ้าในสัญญาก็สะท้อนแสงออกมา จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นแสงสองสายไหลเข้าไปในจิตสำนึกของถังซานและวิญญาณต้นไม้ทอง เมื่อทำตามสัญญาเสร็จ มันเป็นสัญญาที่เท่าเทียมกันและไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชา รอยยิ้มบนใบหน้าของถังซานยิ่งเข้มข้นขึ้น มองต้นทองที่อยู่ด้านหลังวิญญาณ เจ้าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ไม่แน่นอน ในฐานะที่เป็นแก่นสารของต้นไม้ทองคำระดับเทพ การหลอมรวมเข้ากับต้นไม้ทองที่ยังไม่ฉลาดในวัยเยาว์แม้จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่บ้าง แต่การควบคุมก็เป็นเรื่องง่าย และผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แสงและเงากระพริบและจิตวิญญาณของพวกเขาหลอมรวมเข้าด้วยกัน ทันใดนั้น แสงสีทองจางๆที่แผ่ออกมาจากต้นไม้สีทองก็แข็งแกร่งขึ้น แม้แต่ค่ายกลรวบรวมวิญญาณที่อยู่ด้านล่างต้นไม้ ก็สว่างขึ้นในพริบตา พลังปฐมแห่งฟ้าดินจำนวนมากก็แห่กันมา ด้วยต้นไม้ทองที่มีสติปัญญาและจิตวิญญาณมันแตกต่างกันมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ สิ่งนี้จะเร่งการเจริญเติบโตเป็นร้อยหรือหลายพันเท่า และนี่คือสิ่งที่ถังซานต้องการอย่างเร่งด่วน หลังจากไปศาลบรรพบุรุษ เขาก็เข้าใจมากขึ้นว่าพลังปฐมแห่งฟ้าดินในที่นี้เข้มข้นเพียงใด จากสถานการณ์ของต้นทองก่อนหน้านี้ ทางนี้ไม่มีทางเทียบได้กับศาลบรรพบุรุษอย่างแน่นอน กลิ่นอายแห่งชีวิตระดับนี้ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนสหายให้บรรลุระดับเทพได้ ดังนั้นเมื่อเขาได้เห็นแก่นสารของต้นไม้ทองคำเขาจึงรู้สึกยินดีอย่างมาก จิตวิญญาณนี้มีประโยชน์อย่างแท้จริงในการผสานกับต้นไม้ทองมันสามารถทำให้ต้นไม้ทองมีชีวิตที่แท้จริง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดด้วยวิธีนี้ต้นไม้ทองไม่เพียงแต่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังทำให้พลังชีวิตของเขาบริสุทธิ์ขึ้นและทำสิ่งอื่นมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อพื้นที่นี้ และยังทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสมบัติอย่างแท้จริง ทางด้านจักรวรรดิสุริยันสวรรค์มีเพียงการสกัดต้นไม้ทองเท่านั้นและต้นไม้ทองที่เกิดด้วยสติปัญญานั้นหายากมาก ดังนั้นจึงไม่เคยพัฒนาผลที่แท้จริงของมันออกมาเลยแต่ในที่แห่งนี้ถังซานไม่เพียงแต่ไม่จับปลาแต่ยังช่วยมันพัฒนาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ส่วนเรื่องในสัญญาหลังจากบรรลุถึงระดับเทพแล้วก็จากไปนั้นถังซานไม่เคยคิดมาก่อน เมื่อเวลานั้นมาถึงเขาแค่ต้องบอกต้นทองว่ามีวิธีช่วยมันพัฒนาต่อไป คิดว่าอสูรภูตนี้คงสู้ไม่ได้แน่ ต้นไม้ทองทั้งต้นส่งเสียงปังปังปังเมื่อถูกหลอมรวมเข้ากับจิตวิญญาณระดับพลังชีวิตของมันก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องดูดซับพลังปฐมแห่งฟ้าดินจำนวนมากเพื่อเติมเต็มตัวเองในขณะที่ดูดซับมันในปริมาณมาก ธรรมชาติก็จะปลดปล่อยพลังชีวิตออกมาเป็นจำนวนมากเช่นกัน ภายใต้พลังชีวิตเช่นนี้ความเหนื่อยล้าบนร่างของถังซานก็ลดลงอย่างรวดเร็ว แม้แต่การสูญเสียโลหิตบริสุทธิ์หยดนั้นก่อนหน้านี้ก็สามารถชดเชยได้อย่างรวดเร็ว รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าใบหน้าของถังซานฉายแววลึกลับสายหนึ่งผลการประมูลครั้งนี้ได้สร้างผลออกมาหนึ่งชิ้นแล้ว ต้นไม้สีทองกำลังเติบโตด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแสงสีทองส่องสว่างไปทั่วหุบเขาทองคำเหล่านักรบเผ่าพยัคฆ์ราชสีห์ที่กำลังลาดตระเวนอยู่พลันสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงทางนี้ ขณะเดียวกันพวกมันก็สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตในหุบเขาทองคำที่เข้มข้นขึ้น ในฐานะที่เป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตพวกมันรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจราวกับว่าสายเลือดในร่างกายของพวกมันกำลังจะมีชีวิต เขาพยายามระงับแรงกระตุ้นที่จะคำรามออกมาและมองต้นไม้ใหญ่ที่กำลังยืดตัวอยู่จากระยะไกล ถังซานนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้และเริ่มนั่งสมาธิพักผ่อน เดินทางอย่างเต็มกำลังทั้งวันทั้งคืนเพื่อให้เสี่ยวหมวยลดความระแวดระวังลงได้ คำสาบานทางเลือดที่สูญเสียความระแวดระวังไว้ได้ล้วนทำให้เขาสูญเสียพลังไปไม่น้อย ตอนนี้ผ่อนคลายลงแล้วไม่นานก็เข้าสู่ขอบเขตแห่งการลืมสิ่งต่างๆกลิ่นอายแห่งชีวิตที่แผ่ออกมาจากต้นไม้สีทองแผ่กระจายออกมาบนร่างกายของเขาและผิวของเขากลับเปล่งประกายสีทองออกมา ยามเช้าตรู่เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องผ่านเมฆในหุบเขาลงมาจากฟากฟ้าแสงอาทิตย์สาดส่องลงบนต้นทองความอบอุ่นก็ปลุกถังซานขึ้นมาทันที เขาลืมตาของเขาขึ้นมาความรู้สึกเหนื่อยต่างๆกลับรู้สึกสบายอย่างบอกไม่ถูก ในเวลานี้ต้นไม้สีทองที่อยู่ข้างกายเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ลำต้นขนาดใหญ่แข็งแรงกว่าก่อนหน้านี้ถึงสองเท่าและสูงกว่าสิบห้าเมตร พื้นผิวของเปลือกไม้มีรอยแตกเป็นจำนวนมากเผยให้เห็นลำต้นของต้นไม้ใหม่ นี่ยังอยู่ในกระบวนการกระตุ้นจิตสำนึกวิญญาณของต้นทองกังวลว่าการกระตุ้นมากเกินไปจะทำให้ร่างจริงพังทลายและควบคุมตัวเองไม่ได้ มิฉะนั้นการเจริญเติบโตของมันจะน่ากลัวมากขึ้นดังนั้นเมื่อคืนนี้พลังปฐมแห่งฟ้าดินในพื้นที่โดยรอบหุบเขาทองคำจึงถูกมันระดมจนหมด กลิ่นอายของพลังชีวิตในหุบเขาทองในตอนนี้หนาแน่นและเหนียวเข้มข้นมากขึ้น ร่างกายของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองจางๆนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วของต้นไม้ทอง ผู้มีพระคุณท่านตื่นแล้วหรือเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น ถังซานหันหน้าไปมองเห็นเพียงผู้อาวุโสใหญ่เผ่าพยัคฆ์สิงโตและแมวตัวใหญ่แห่งดาบพยัคฆ์สิงโต และลูกแมวของภรรยาของมันรออยู่ที่นั่นส่วนสาวจิ้งจอกแดงต่างมารอตนเองอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถังซานยิ้มน้อยๆลุกขึ้นยืนสวัสดีผู้อาวุโสใหญ่สวัสดีพี่แมวใหญ่และพี่สะใภ้ นักดาบพยัคฆ์สิงโตหัวเราะคิกคักเจ้าทำให้พวกเราประหลาดใจมากทันทีที่เจ้ากลับมา เมื่อคืนเพราะพลังชีวิตเข้มข้นเกินไปฉันนอนไม่หลับเลยตื่นขึ้นมาทันที ถ้าไม่ใช่เพราะสายเลือดของข้าพัฒนาขึ้นข้าก็คงไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หลังจากที่สายเลือดของมันวิวัฒนาการจนเป็นจิตราทองคำพยัคฆ์สิงโตระดับการบ่มเพาะของมันก็ลดลง นั่นคือการบีบอัดพลังทางสายเลือดเพื่อให้ร่างกายของเขาสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากพลังงานที่มากขึ้นได้ ดังนั้นตอนนี้จึงไม่ใช่จุดสูงสุดของนักรบระดับเก้า ถังซานยิ้มกล่าวว่าพลังแห่งชีวิตระดับนี้น่าจะไม่น้อยไปกว่าสารบรรพบุรุษมากนัก และด้วยการเจริญเติบโตของต้นทองพลังงานชีวิตจะเข้มข้นมากขึ้น ผู้อาวุโสที่หนึ่งถอนหายใจนี่คือสวรรค์อย่างแท้จริง พวกเราเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่ครั้งแรก และไม่คาดคิดเลยว่าความประหลาดใจนี้จะกลายเป็นใหญ่ขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้น ขอขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณหากมิใช่ท่านเกรงว่าตระกูลข้าคง ถังซานโบกมือกล่าวว่าผู้อาวุโสใหญ่พวกเราไม่ต้องพูดเรื่องพวกนี้แล้วครั้งนี้ข้ากลับมายังมีเรื่องต้องปรึกษาพวกท่านอีก ผู้อาวุโสสูงสุดใจเต้นระรัวพูดตรงนี้หรือจะไปพูดอีกสถานที่ของพวกเราดี เผ่าพยัคฆ์สิงโตได้สร้างบ้านไม้ขึ้นที่มุมหนึ่งของหุบเขาทองจำนวนพวกมันทั้งหมดมีไม่มากนัก อีกทั้งพวกมันยังจงใจเลือกมุมเปลี่ยวซึ่งไม่กระทบต่อทิวทัศน์ภายในหุบเขาทองแม้แต่น้อย ถังซานกล่าวพูดตรงนี้เถอะขณะที่ถังซานพูด เขาก็โบกมือและม่านพลังจิตวิญญาณก็ปกคลุมเขาและตระกูลพยัคฆ์ราชสีห์ไว้ ไม่ใช่ว่าเขากลัวว่าสาวจิ้งจอกแดงจะได้ยินแต่สิ่งที่เขาอยากจะพูดก็คืออย่าให้เผ่าเสือสิงโตคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆได้ยิน อย่างไรเสียเรื่องนี้ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้อาวุโสสูงสุดและนักดาบพยัคฆ์สิงโตก่อนจึงจะสามารถผลักดันต่อไปได้ ท่านผู้อาวุโสท่านรู้จักดาบเทพสังหารหรือไม่ ถังซานพูดอย่างตรงไปตรงมา ผู้อาวุโสใหญ่ตกใจแน่นอนข้ารู้แต่นี่ไม่ใช่อาวุธของราชาสิงโตร่วมสมัยงั้นหรือ ดาบสังหารเทพดาบเทพสังหาร ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ